ไม่เก้อแล้วนะจ๊ะชาวเน็ตจ๋าสรุปว่าชีมิว นิษฐาท้องแล้วจริงๆไม่ได้ท้องลมนะคะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตแบบคาใจกันอยู่ว่าเอ๊ะ
อืม เออ สงสัย
สรุปท้องจริงหรือว่าท้องลมกันแน่คือยังเป็นปริศนาอยู่แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นางเอกสาวไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตต้องดีใจเก้ออยู่นานเธอโพสต์คลิปประกาศชัดเจนผ่าน
นั่นสิ ค่ะ
ไอ จี ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องจริงๆพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพรแสดงความยินดีกับเธอนะคะนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าประสบการณ์ตั้งท้องในครั้งนี้เนี่ยทำให้เธอรู้เลยว่าการตั้งท้องมีเรื่องให้ลุ้นในทุกขั้นตอนและเธอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่อยากจะมีน้องสมปรารถนาซึ่งเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์แบบไม่เก้อกันแล้วยกใหญ่เลยนะ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่มิวและว่าที่คุณพ่อเซนด้วยนะคะดีใจกับทั้งคู่ด้วยเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นในคลิปตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ลูกคนแรก
ไม่กล้าจะแสดงความดีใจกลัวจะเก้อเออแต่ค่ราวนี้ก็เข้าไปแสดงความยินดีได้แล้ว
อืม ใช อาเต็มที่เลยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะอ้าวคุณผู้ชมคะส่วนพ่อหนุ่มคนนี้เห็นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้เลยจริงๆพระเอกคลั่งรักยืนหนึ่งของวงการต้องยกให้นี่เลยณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ
โอ้โฮ
โพสต์มาภาพเดียวมดตอมทั้งไทม์ไลน์
เขามีการถามด้วยนะ คนเนี้ยไม่เว้นระยะได้ไหมครับ ได้ไหมพี่พลอย?
ใช่คือจริงๆอ่ะช่วงนี้มันต้องเว้นระยะห่างแต่สำหรับคู่นี้ก็ไม่ต้องเว้นแล้วก็ได้แหละเออนะพอคนคลั่งรักถึงกับหยอดคำหวานว่าคนนี้ไม่เว้นระยะได้ไหมครับเออ
อา เออ อืม
นอกจากจะไม่เว้นระยะเขายังนั่งเอาหัวซบกันแถมสีเสื้อนี่เหมือนจะนัดกันมาเลยนะดูออก
โอ๊ยเข้าธีม
ยังค่ะยังไม่หมดนะคะเขาแท็กชื่อ ไอ จี อุรัสยาไว้ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน?
หัวใจด้านซ้ายจ้า
อุ๊ย ลึกซึ้ง
คลั่งรักแค่ไหนถามใจเธอดูอ่ะก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะรอแล้วกัน รอเลยว่าวันไหนจะมีข่าวดีสักทีนึงเขาเปิดตรงเปิดตัวมาขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้
<chuckles> เออค่ะ นี่ อุรัสยาตรงหัวใจชัดเจนเลยหัวใจมีแต่เธอ
ปักอยู่กลางหัวใจด้านซ้ายเออคนคลั่งรักของจริงประจำปี
อืม ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เอาไปเลยจ้ะณเดชน์จ๋า
ปล่อยมาบ่อย ๆ นะคะ แฟนคลับชอบเราก็ชอบค่ะ
ใช่ค่ะ